ความรักของชาวเมถุนเป็นยังไงบ้างช่วยบอกนะคะเมถุนนะคะลัคนาดาวศุกร์อาจารย์หรือคนที่เกิดวันที่22พฤษภาคมถึงวันที่21มิถุนายนนะคะเดือนสิงหาคมเนี่ยความรักพฤษ ความรักเมถุนเป็นยังไงบ้างโอ้ยแม่หมอลืมเองคือวันนี้ทำหลายราศีไง มีน เมษพฤษภเมถุนทำสี่ราศีละ ลิ้นพันกันไปหมดละ เฮ้ยพฤษภ โอเคอยู่ เอ้ยติดพฤษภอีกแล้วเมถุน เมถุนสิเมถุนโอเคอยู่ แอบมีเรือทักมานะคะ ก็มีความสุขแหละ คนโสดก็มีความสุขนะ สรุปให้หน่อยค่ะ กุมทำแล้วจ้า กุมนะคะเข้ามาดูที่หน้าเพจนะคะทาง YouTube นะคะแล้วก็แม่หมอแชร์วิดีโอให้อยู่นะคะกลุ่ม มาดูได้เลย สรุปให้หน่อยค่ะเมถุนเป็นยังไงบ้างคะ ความรักเมถุนค่ะเมถุนความรักเป็นยังไงบ้าง เมถุนความรักเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหานะ นิดนึง ขอบอกว่านิดเดียวพอไม่อยากให้มีปัญหาเยอะ ถ้าแล้วเขาขอ3ใบค่ะขอคำอธิบายพระเขาขอคำแนะนำหน่อยนะคะ พระแล้วก็ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ โอเคครบ3ใบแล้ว True Love Finances and Career โผล่มา2รอบนะ คือช่วงเนี้ยบอกเลยว่าใครๆก็มีปัญหาเรื่องเงินกันทั้งนั้นนะหนู แต่ประเทศไทยอ่ะเราอ่ะยังดีนะ ดูซิ จบจากคลิปเมถุน โอ้ไพ่โอเคอยู่แม่หมอจะทำ pick a card ถ้าเราขอ3ใบค่ะขอคำอธิบายพระขอคำ แนะนำหน่อยนะคะ พระเราขอคำแนะนำหน่อยค่ะ โอเคครบ3ใบแล้ว True Love Finances and Career โผล่มา2รอบนะ คือช่วงเนี้ยบอกเลยว่าใครๆก็มีปัญหาเรื่องเงินกันทั้งนั้นนะเนอะ แต่ประเทศไทยอ่ะเราอ่ะยังดีนะ ดูซิ จบจากคลิปเมถุน โอ้ไพ่โอเคอยู่แม่หมอจะทำ pick a card นะคะทำ pick a card ให้นะคะ จะได้ดูความรักไปเลยว่าความรักของคุณโดยเฉพาะเลยเนี่ยเป็นยังไงมันเลือกเลย แล้วแม่หมอเนี่ยทักอะไรไปก็มันก็มักจะเกิดขึ้นนะคะ อ่ะ กุมทำแล้วค่ะ ชาวเมถุนจ๋ามาแล้ว เสื้อมันตกนะคะ อ่ะ ไพ่ประจำตัวนะคะชาวเมถุนนะได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ Wheel of Fortune คือความรักมีการเปลี่ยนแปลงความรักไม่แน่นอนความรักยังมีขึ้นมีลงอยู่นะคะ สิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวคุณได้ไพ่ คิงดาบมีเรื่องตัดสินใจค่ะหรืออาจจะหมายถึงชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะคะโผล่ขึ้นมา ทีนี้เนี่ย อาจจะหมายถึงการต้องเลือกต้องตัดสินใจก็ได้นะคะหรือเขาเองเขายังไม่ตัดสินใจก็ได้นะคะ ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนะคะขออนุญาตทาลิปนิดนึงนะคะลิปมันนะคะปากแห้งค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะอดีตของตัวคุณได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญนะคุณก็อยากขอโอกาสจากคนรักหรือคุณไปจีบใครไปหยิบยื่นโอกาสให้ใครความรักความสัมพันธ์ก็ happy ค่ะในอดีตมีความสุข happy ดีค่ะนะ แต่มันเป็นแค่อดีตอะ ใหม่ๆอะไรก็ดีใช่ปะ ทีนี้อุปสรรคและปัญหาค่ะได้ไพ่จบ ได้ไพ่โสดอุปสรรคและปัญหา หรือคนอายุน้อยกว่านะคะเขาไม่อยากผูกมัดกับเราเขาไม่สนใจเราหรือบางอย่างเนี่ยอาจจะจบแล้วจบครั้งนี้คุณรู้สึกว่าคุณแพ้อะ คุณรู้สึกไม่โอเคอะ เดี๋ยวให้ฟังนี้ดูด้วย <laughs> เนี่ยไพ่จบตกอุปสรรคปัญหาจบแล้วจำเป็นต้องโสดถ้าเราไม่โสดนะคะเขาก็อยากโสดแล้วก็เขาไม่ยอมผูกมัด นะ แล้วคนที่มีแฟนล่ะ นะก็ดูคนรักอาจจะไม่ค่อยสนใจเราสักเท่าไหร่นะคะเดือนนี้หรือเราเองนี่แหละไม่อยากผูกมัดอะไรช่วงนี้นะ ความรู้สึกนึกคิดนะคะได้เด็กถือดาบ แล้วก็ The Chariot ความคิดช่วงนี้เยอะค่ะเยอะมากคือในอดีตเจอเรื่องไม่ดีอะไรมาเยอะแล้วก็คิดเยอะคิดมากนะคะแล้วก็คิด negative เลยนะคือเด็กถือดาบเนี่ยประวัติคือเป็นเด็กที่โตมาจากกองขยะแล้วก็ต้องแบบแก่งแย่งชิงดีใช่ปะ ก็แบบว่าพอเจออะไรที่แบบมีเรื่องมากระทบเนี่ยเขาก็จะมองโลกคือ protect ตัวเองไว้ก่อนละนะถือดาบไว้แล้วเขาก็กลัวใช่ปะเหมือนกับว่าก็กลัวอีกแหละว่าจะต้องเจออะไรไม่ดีอีกแหละคือใครเข้ามาก็แบบเอามีดถือเลยว่าอย่าเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลักษณะคุณก็อาจจะแบบ อยากจะปกป้องใจตัวเองเพราะว่าคุณเป็นคนที่ The Chariot คือไม่พูดไม่แสดงออกแล้วบางทีก็กลัวว่าจะโดนทำร้ายอีกเนื่องจากเราไม่อยากพูดไม่อยากมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยThe Chariot อาจจะหมายถึงชาว ราศีกรกฎก็ได้นะคะชาวต่างชาติก็ได้คนไกลต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะทหารตำรวจคนที่ทำงานเกี่ยวกับอาวุธได้นะคะ ทีนี้มาดูปัจจุบันนะคะได้ไพ่7ดาบอ๋อขอโทษค่ะ7ไม้เท้าก็ปกป้องตัวเองปิดใจตัวเองอยู่ดีนะคะหรือบางท่านเนี่ยอาจจะโดนบล็อกนะคะโดนบล็อกโดนปิดกั้นมานะคะคิดมากค่ะ9ดาบคิดมากอยากให้เขาเคลียร์นะคะ1ดาบคืออยากให้เขาเคลียร์อยากให้เขาหันหน้ามาคุยกับเราแต่เขาปิดกั้นค่ะจิตไม้เท้าคือเขาปิดกั้นเขาไม่ยอมเปิดใจหรืออาจจะหมายถึงเราเองนี่แหละค่ะที่เราปิดใจไม่อยากคุยกับเขาเนาะ ทีนี้มาดูไพ่อนาคตที่จะเกิดขึ้นได้ไพ่10ถ้วย happy ค่ะคนโสดเนี่ยก็สเปคสูงนะคะยังไม่เอาใครใจยังอยากอยู่กับครอบครัวนะอีกใจหนึ่งเนี่ยยังไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่ยังติดฝังติดอะไรเก่าๆอยู่อาจจะกลัว ที่จะเป็นเหมือนเดิมก็เลยกลับมาอยู่กับครอบครัวอะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนคนมีคู่มีคนรักเนี่ยภายนอกก็ดูดีก็ happy ก็มีความสุขแต่ในใจลึกๆอาจจะมีพันธะ จากการเงินก็ได้ค่ะ Finances and Career ตรงเนี้ยค่ะนะคนรักอาจจะแบบไม่ช่วยเหลือ support เรื่องเงินก็ได้นะคะแต่เราถามว่าเราง้อเราแคร์อะไรไหมก็ไม่เป็นไรฉันก็มีนะคะ มีไพ่ Hanged Man พันธะภาระโผล่ขึ้นมาไม่รู้ว่าฝั่งคุณหรือฝั่งคนรักนะโผล่ขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นคลิปของชาวราศีเมถุนนะ แต่ว่ามันก็ดูมันก็ happy ดีอะค่ะนะอนาคตเนี่ยถึงจะมีปัญหาพันธะอะไรบางอย่างที่เคลียร์กันไม่ได้ แต่ บางท่านก็ยังประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้แม่หมอแนะนำว่าให้ประคับประคองไปก่อนนะคะเพราะติด Tower มาในไพ่สรุปแม่หมอเนี่ยเป็นห่วงนะบอกเลยว่าเป็นห่วงมี Tower มี The Moon เนี่ยความรักค่อนข้างที่จะเสี่ยงล่อแร่นะคะนะ The Emperor นะคะไพ่ใบแรก The Emperor The Tower The Moon แล้วก็8เหรียญ The Emperor เนี่ยอาจจะหมายถึงชาวราศีเมษชาวต่างชาติเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการคนที่เอาใจตัวเองมากๆคนที่แบบ ยืนหยัดในคำพูดของตัวเองมากๆนะคะสังเกตว่าคนราศีเมษจะเป็นคนพูดอะไรแล้วจะทำอย่างนั้นนะศักดิ์ศรีเนี่ยของคนคนนี้เป็นคนที่แบบว่าศักดิ์ศรีค้ำคอมากเป็นไพ่สัญลักษณ์ของชาวราศีเมษ The Emperor คนราศีเมษก็เลยพูดอะไรก็จะแบบก็จะพยายามที่จะทำไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่อยากกลืนน้ำลายตัวเองเนี่ยลักษณะคนนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นค่อนข้างที่จะ เรียกว่าเผด็จการดีไหม เป็นคนยอมหักไม่ยอมงอ อาจจะเป็นตัวคุณหรือคนรักก็ได้นะคะ The Tower ให้ระวังมีปัญหานะระวังมีปัญหาความรักขึ้นมาปุบปับฉับพลัน The Moon บางท่านก็ยังหดหู่อยู่นะคะหดหู่ใจอยู่นะกังวลกุ้มคิดมากหรืออาจจะหมายถึงชาวราศีมีนหรืออาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่ยัง คลุมเครืออยู่8เหรียญนะคะแนะนำให้ประคับประคองความสัมพันธ์ช่วงนี้ไปก่อนเนาะอาจจะไม่ได้มีอะไรคืบหน้านะคะ สวัสดีค่ะอันนี้พี่ชาลิตาใช่ไหมคะนาคีเนี่ย สวัสดีค่ะเปลี่ยนชื่อเฟซมาหรือเปล่า คุณพี่นาคี ทีนี้ไพ่8เหรียญความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้มีการพัฒนาคืบหน้าอะไรนะคะก็คือแบบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ เน้นในเรื่องของการหาเงินนะคะเพราะว่ามันมีไพ่ Financial and Career อ๋อใช่ค่ะเห็นเปลี่ยนชื่อแน่นอนเพราะว่าลักษณะการพูดคุยคือต้องเป็นพี่ชาลิตาแน่นอนนะคะ ทีนี้มาดูไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ Financial and Career การงานการเงินขึ้นมาเป็นอุปสรรคปัญหาในความรักของคุณเดือนนี้นะ เพราะว่าได้ไพ่นะคะ8 9 9ไม้เท้าแล้วก็เด็กถือไม้เท้าคือเหนื่อยนะคะช่วงนี้อาจจะทำงานเยอะ เมถุนคุยกับแฟนเก่าแล้วไม่เคลียร์นะคะเป็นแบบนี้2 เดือนแล้วมันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ค่ะก็ยังไม่ยอมเคลียร์นะคะติดนะคะ Finance and Career การงานการเงินเข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหาของคุณนะแล้วก็เหนื่อยช่วงนี้จะเหนื่อยกับงานหางานหาเงินช่วงนี้จะเหนื่อยมาก เขาเองเขาก็อาจจะเหนื่อยเขาก็อาจจะมีภาระความรับผิดชอบของเขาเยอะเหมือนกันนะคะ อาจจะหมายถึงชาวคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะเด็กถือไม้เท้าหรือคนที่รับผิดชอบเกินตัวค่ะ ไปต่อไป heart to heart conversations ให้บอกว่ามีอะไรพูดคุยกันตรงๆ แต่ พอจะคุยกันตรงๆคือแบบมีปัญหามาตลอดเลยมีปัญหาค่ะ ไม่ยอมเคลียร์นะคะ มีปัญหากันมาแล้วก็จะชวนเราหงุดหงิดไปด้วยนะคะไพ่บอกว่า เขาไม่อยากคุยอ่ะหกดาบคือไม่อยากคุยไม่อยากมีปัญหาคือต้องบอกว่าผู้ชายเขาไม่ชอบเถียงนะผู้หญิงเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะเราอยากจะคุยเราอยากจะเคลียร์แต่นิสัยผู้ชายจะไม่ค่อยพูดไม่เคลียร์ นิสัยเขาอะ ส่วนมากนะ ทีนี้ไปต่อไป True Love รักแท้ This is the romance of a lifetime รักแท้ได้ไหมรักแท้หรือแค่หลอกลวงนะคะ เพราะตำแหน่งเขาได้ไพ่9ถ้วย9ถ้วยเป็นคนขี้เหงาอะมีแล้วอยากมีอีกอะขี้เหงาอะไม่รู้สิรักแท้หรือขี้เหงาอะ โผล่ขึ้นมาตัวเราได้ไพ่2เหรียญประคับประคองความสัมพันธ์ไปก่อน เราอะรักเขาจริงก็ได้แต่ดูเขาเนี่ย คนคนนี้ดูเหมือนคนขาดความอบอุ่นอะ มีใครก็รู้สึกไม่พอ โหยหาความรัก พอคบเราแล้วก็ยังจะมีคนอื่นก็ได้หรือแบบรู้สึกว่าเราอะให้เขาได้ไม่เต็มให้ไม่พออะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของเมถุนนะ ถ้าใครชอบแม่หมอนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวแม่หมอจะทำ Pick a Card ต่อให้เลยนะคะ